วิธีการติดตั้งนะคะของบันไดอุปกรณ์ที่ใช้ในการติดตั้งมีดังต่อไปนี้ค่ะ เหล็กรางนะคะ ขนาด สาม นิ้วหนา ห้า มิลค่ะ ขนาดของเหล็กรางอยู่ที่ หกสิบคูณหนึ่ง เมตรนะคะ เหล็กกล่องค่ะ ทำฐานขนาด สอง นิ้วค่ะ ตอหม้อทับฐานนะคะ ขนาด สี่สิบคูณยี่สิบคูณสี่สิบ นะคะ น้ำหนักอยู่ที่ แปดสิบ กิโลกรัมค่ะ ตอหม้อนี้นะคะ ใช้สำหรับเพื่อทับไม่ให้บันไดนะคะ เอียงไปข้างหน้าและก็รับน้ำหนักของช่างทั้งหมดด้วยค่ะ ขั้นตอนการประกอบขั้นบันไดนะคะ มีดังต่อไปนี้ค่ะ ยกขาค้ำตัวที่หนึ่งนะคะ เพื่อทำการติดตั้งนะคะ ให้มีการขนานกับพื้นในการปรับของหลอดไฟที่ขนานกับพื้นประมาณ สามสิบ องศาของขั้นตอนแรกค่ะ และทำการล็อกนะคะ ไม้ค้ำยันนะคะ ตัวที่หนึ่งนะคะ และล็อกเข้ากับบันได เพื่อใช้ในการสไลด์บันไดขึ้นเพื่อเพิ่มความสูงค่ะ ค่ะ ทำการล็อกน็อตนะคะ กับไม้ค้ำตัวที่หนึ่งค่ะ ค่ะ ช่างสามารถปีนขึ้นไปนะคะ เพื่อไปปรับสไลด์บันไดให้มีขนาดสูงกับค่ะ ค่ะ และช่างนะคะก็นำเชือกขึ้นไปนะคะ เพื่อผูกติดกับราวบันไดนะคะ ทั้งสองข้างค่ะ เพื่อป้องกันนะคะ ไม่ให้การส่ายไปมาของบันไดนะคะ ผูกไว้ทั้งหมดสองข้างนะคะ ข้างที่หนึ่งแล้วก็ข้างที่สองค่ะ เพื่อจะมีคนนะคะ ดึงไม่ให้บันไดส่ายไปมาค่ะ และอันที่สองนะคะ ใช้ขาค้ำยันตัวที่สองค่ะ ในกรณีที่ทำการเปลี่ยนหลอดไฟนะคะ ให้มีขนาดนะคะ อยู่ที่ สี่สิบห้า องศาค่ะ เพื่อทำการสไลด์บันไดเพิ่มและเพิ่มความสูงให้กับบันไดค่ะ และเป็นขั้นตอนการล็อกของอุปกรณ์ไม้ค้ำยันโดยการใช้น็อตตามปกติค่ะ ค่ะ เพื่อป้องกันอันตรายของช่างที่จะขึ้นไปติดตั้งนะคะ เราจะมีอุปกรณ์ safety นะคะ ห้อยติดกับช่างนะคะ และให้ช่างนำขึ้นไปติดแขวนไว้กับราวบันไดนะคะ ค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เป็นการสไลด์บันไดนะคะ เพื่อปรับระดับให้มีขนาดที่สามารถติดตั้งหลอดไฟได้ค่ะ และจะมีตัวล็อกนะคะ เพื่อสามารถปีนขึ้นไปค่ะ ค่ะ ภาพที่ทุกท่านเห็นนะคะ เป็นการสไลด์นะคะ บันไดลงมาเพื่อปรับขนาดอยู่ของมุมที่ สี่สิบห้า องศานะคะ เมื่อการปรับระดับของบันไดทุกครั้งนะคะ ก็ควรมีการปรับระดับของไม้ค้ำยันให้ได้กับมุมที่เราจะขึ้นไปเปลี่ยนหลอดไฟด้วยนะคะ ก็คืออยู่ที่มุม สี่สิบห้า องศา แล้วก็ทำการล็อกด้วยน็อตอีกเช่นเดิมค่ะ ในขณะที่ต้องปรับมุมของบันไดให้ได้ สี่สิบห้า องศานะคะ เราจะมีเหล็กค้ำยันนะคะ ความสูงอยู่ที่ สาม เมตร ขนาดความหนาอยู่ที่ สอง นิ้วค่ะ เพื่อเป็นการรับน้ำหนักในขณะที่ช่างนะคะ จะเดินขึ้นไปเปลี่ยนหลอดในมุมที่ สี่สิบห้า องศานะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำหนักเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ ความสูงที่ระดับ แปดจุดสี่ห้าสาม เซนติเมตรนะคะ และเราสามารถปรับให้สูงกว่านี้ได้ค่ะ วิธีการเก็บนะคะ ก็คือสไลด์บันไดนะคะ ให้สามารถเก็บได้ในขนาดที่ หก เมตรนะคะ แล้วก็ทำการปลดล็อกน็อตนะคะ ที่ติดกับขาค้ำยันให้หมดเรียบร้อยค่ะ ค่ะ และทำการสไลด์บันไดลงมานะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการจัดเก็บอุปกรณ์ค่ะ ค่ะ และทำการปรับระดับบันไดนะคะ ให้อยู่ในมุมปกติขนานกับพื้นค่ะ ค่ะ และทำการถอดขาค้ำยันนะคะ ที่ติดอยู่กับบันไดนะคะ ออกให้หมดก่อนที่จะจัดเก็บบันไดและอุปกรณ์ค่ะ ค่ะ และถอดบันไดออกจากฐานนะคะ เพื่อง่ายในการจัดเก็บค่ะ ค่ะ ทั้งหมดเป็นวิธีการติดตั้งและวิธีการจัดเก็บอุปกรณ์ทั้งหมดที่ใช้ในการติดตั้งหลอดไฟของงานนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ